แจกเทคนิคทำอนิเมะทำโกโจกลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต ผมทำยังไง ไปดูกันครับผม
และในวันนี้ผมก็อยู่ในออฟฟิศทีละเฟรมสตูดิโออีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากกระแสคลิปตอบรับยูจิดีมากนะครับผมก็เลยคิดว่าเราต้องมาแจกเทคนิคโกโจกันหน่อย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ ทำง่ายๆนะผมใช้เวลาทำ 2-3 วันนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับ step เนี่ยก็ง่ายๆแบบเหมือนกับคลิปยูจิเลยแต่แค่แบบมี 3 cut เพิ่มเข้ามานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช็อตที่ผมวาดเอามังงะมาวาดอีกเช่นเคย แล้วก็ขยับง่ายๆ ปากพูด เพราะว่าเรามีเวลาทำน้อยแบบ ฝึก animate น้อยๆ แต่ก็จะไปเน้นแบบฝึก comp นะ เพราะว่า animate เนี่ยก็เอาให้มันขยับประมาณนี้พอหลักๆ คือผมอยากจะฝึก comp นะ เราต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าไองานที่เราจะฝึกเนี่ยคือเราจะตั้งโจทย์ในการฝึกอะไรนะ ก็ไอโกโจอันนี้เนี่ยผมก็วาดใน Procreate นะครับผมใน iPad แล้วก็เอาไปต่อใน Clip Studio นะ เดี๋ยวก็เข้าแอปให้ดูกันนะแอป Procreate เป็นไงProcreate เนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้เลย หลายคนน่าจะรู้จักกันดีชาววาดรูปใน iPad นะครับผม นี่ก็ ก็วาดแบบนี้แล้วก็ไปตัดเส้นใน Clip Studio ใน MacBook ทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูทั้ง 3 cut ก่อนหน้าตาเป็นไง อันนี้ก็เป็นแบบนี้ฉากหลังก็ cap มาจากอนิเมะเหมือนเดิม อันนี้คือเราไม่ได้มีแบบลงลึกเทคนิค animate เยอะเพราะว่ามันมีขยับแค่ปากเนาะ เดี๋ยวจะไปดูตรงเทคนิคการ comp กันนะครับ ว่ามีใส่อะไรบ้างก็ได้รู้หลายอย่างเลย วันนั้นก็มี พี่โอเว่นมาช่วยไกด์ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น cut ที่2นะครับ นี่ก็เป็นหน้าโกโจกลางอาณาเขต แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมาฮิโตะกับโกโจตอนที่กลางอาณาเขตแล้วนะครับผมเสียงผมอาจจะอันนี้นิดนึงนะ เมื่อคืนมีปาร์ตี้ <laughs> นี่ ก็เป็นประมาณนี้ก็ล่าง เดี๋ยวต่อไปเราไปดูใน Clip Studio กันเลยให้ดูครบ3ช็อตแล้วก็วาดไม่มีอะไรใส่เงาไกด์อะไรให้เรียบร้อยนะ อันนี้ชิวๆมาคราวนี้เราก็มาดูในหน้าตาของใน Clip Studio เลย ก็โกโจเนี่ยก็ทำ3 cut ก็วาด3 cut แล้วก็ขยับแค่ปากก็คือเราก็จะมีวาดปากใหม่3รูปนะ ส่วนตัวเส้นอะไรเนี่ยก็ใช้เป็น ปากกา Anime Pen นะครับผมที่เราตั้งไว้แล้วก็ให้มันกดจะมีอันนี้ก็ผมก็ตั้งไว้ Anime Pen ก็ดูการตั้งค่าของปากกาเราก็จะใช้สีดำใช่ไหมแล้วใช้ขนาดหัวปากกา ไม่2 2.5 3เนี่ยจะใช้แถวๆเนี้ยบรรทัดบนนะครับแล้วก็เลือกเป็นอันนี้อันแรก size opacity ปรับสุดทุกอย่างก็ตั้งประมาณนี้แล้วเราก็จะได้แบบเป็นเส้นปากกาสำหรับตัดเส้นอนิเมะประมาณนี้เพื่อนๆก็ตั้งค่าตามได้เลยแล้วก็พอเราวาดอะไรเสร็จแล้วเทสีได้แบบนี้เสร็จแล้ว step เดียวเหมือนกับยูจิเลยก็ที่ไป filter blur smoothing แล้วก็จะได้แบบเป็นภาพแบบเส้นคมแบบ smooth smooth นั่นเอง อันนี้แบบ พอดีผมเปิดงานเก่าอะไรมันจะดูหาดูยากนิดนึงนะ ผมไม่ได้จัดเรียงอะไรไว้ดีๆมากนัก นี่ก็จะเป็นแบบว่าอันที่วาดไปนะ มันก็จะ feel ประมาณนี้เห็นไหม ผมก็ใช้เป็นแบบว่า ไฟล์โฟลเดอร์แอนิเมชันอันเดียวเลย แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเสร็จในเนี้ย เพราะว่ามันวาดไม่กี่รูป เหมือนแค่ cut เนี้ยก็วาดแค่3รูปปากขยับ ส่วนอันเนี้ยก็จะ4รูปเยอะหน่อย เพราะว่ามันพูดเป็นแบบว่ากลางอาณาเขต มันก็จะหลายคำขึ้นมาหน่อย เราต้องแบบมีปากหลายแบบเพิ่มขึ้น แล้วก็ตอนไออันสุดท้ายที่เป็นไอมาฮิโตะเนี่ยก็วาดรูปเดียวเลย เป็นรูปเดียวแบบมาฮิโตะกับโกโจแยกไว้ เดี๋ยวผมปิดไอ้พวกนี้ให้ดู วาดแยกออกมา แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแบบใส่เป็นพื้นหลัง หาไอ้พื้นหลังตอนที่แบบว่ามันใช้กลางอาณาเขตอ่ะ ก็อันนั้นก็หาโหลดจาก YouTube ครับผม ไม่ได้ยุ่งยาก นี่ แล้วก็แบบนี้ ปุ๊บ รูปเดียว ต่อไปเราก็จะให้ดูตัวแบบรูปงานตอนมันขยับแล้วนิดนึง แล้วเดี๋ยวไปเข้าสู่ After Effects กันต่อ นี่ก็จะเป็นไฟล์ที่เราไว้ใช้สำหรับการฝึกคอมทั้งหมดนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างเห็นไหม อันนี้ก็แบบใช้ step ตามที่ผมบอกไล่มาทั้งหมด แล้วก็กด Export ไฟล์ภาพออกมาเป็น 4 รูปประมาณนี้ ก็ที่ไปง่ายๆไปไฟล์ Export Single Layer เป็นแบบ PNG ออกมาทีละรูปนะ เราไม่ต้องแบบกดเป็น Export แบบ Animation หรอก อันนี้มันทำแบบนี้มันก็ดูแบบเก็บรายละเอียดเร็วดีง่ายๆ แล้วเรามากดดู 4 รูปนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่มาแล้ว มาแล้ว ก็ขยับตอนมันขยับก็เห็นไหม ปึ๊บ เราก็เอา 4 รูปเนี้ยไปวางแบบเรียงให้มันตรงกับเสียงพากย์นะ มันก็จะได้แบบเป็นคำพูดกลางอาณาเขตอะไรเงี้ย เราก็วางเรียงแบบจากอันแรกไปอันสุดท้ายย้อนไปย้อนกลับอะไรแบบนี้นะครับ มาดูอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็มีขยับแค่ปาก เพราะว่าโจทย์อันนี้เนี่ยเราจะฝึกคอมนะ แล้วเราแบบมีเวลาทำน้อย มีเวลาทำตอนแบบเสาร์อาทิตย์ตอนว่างอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้ต่อไปเนี่ยจะตั้งโจทย์อะไรให้มันยากขึ้น มีการแบบ animate ที่หวือหวามากขึ้น เดี๋ยวก็ตั้งโจทย์ต่อไปให้มันยากกว่าเดิม แล้วก็ฝึกทำให้มันได้ แล้วเดี๋ยวมันก็ไปได้นะครับผม นี่เห็นไหม อันนี้ก็ขยับปากปุ๊บปุ๊บแค่นี้ แล้วก็คัดสุดท้ายที่เป็นรูปเดียว เห็นไหม มาฮิโตะกับโกโจที่มันเส้น smooth แล้วนะ แล้วก็ อันนี้ก็ฉากหลัง cap จากเมะมาเหมือนเดิม แล้วก็เราก็ตัดตัวละคร die-cut ตัวละครออกมา เพื่อที่จะเอาไปใช้แบบกับพื้นหลังที่มันเป็นเอฟเฟกต์กางอาณาเขตนั่นเองนะก็หลักๆขั้นตอนมันประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอน comp กันเลยสุดท้ายแล้วสุดท้าย ต่อไปเราก็จะมาดูที่เทคนิคการ comp กันเลยนะครับใน After Effects นี่เปิดมาปั๊บก็จะเป็น cut สุดท้ายเลยที่ผมบอกไปเห็นไหมกางอาณาเขต นี่เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู cut แรกๆหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้ตอนท้ายคลิปไว้ใส่แบบบรรยากาศที่เพิ่ง comp เสร็จไปในวันนั้นด้วยวันนั้นผมก็มีถ่ายมาเล็กน้อย นี่ play นิดนึง play อันนี้ปรับเป็น half อยู่นะ เพื่อมันจะได้เล่นแอนิเมชันได้โอ้โห half ก็ไม่ไปเว้ย เพราะว่า comp 3 cut ไว้ในแบบ composite อันเดียว ก็เดี๋ยวไว้ใส่แบบเป็นขึ้นประกอบอีกทีนึง มันก็จะแบบ fade ค่อยๆมืดก็ที่เราต้องทำแบบจากสว่างมาปรับแบบเป็น fade ค่อยมืดเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งฟิลเตอร์อันเดิมของเมื่อกี้ตอนจังหวะ fade มืดอันแรก พอเหมือนเรา comp อันนี้เสร็จปั๊บใส่เอฟเฟกต์อะไรตรง cut นี้เสร็จปั๊บเรา Copy การตั้งค่าของไอ้ cut เนี้ยมาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้ว cut นี้มันก็จะเสร็จเลย ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะก๊อปการตั้งค่าการสว่างอันเนี้ยของอันแรกมา แล้วก็มาใส่วางตรงนี้ อาจจะมีปรับรายละเอียดเล็กน้อยเพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยก็ไปเอาที่โหลดจาก YouTube มาใส่ โหลดไอ้พื้นหลังอันเนี้ยอีกอันนึงมาวางไว้ด้านบน แล้วก็ใส่เป็นแบบ blur overlay นะ เดี๋ยวเราไปดูตรง layer กันดีกว่า อันเนี้ยก็พูดแบบว่าภาพรวมที่ต้องทำทั้งหมด ตอนจบออกมามันจะใช้หลักๆประมาณ ก็ไล่ดู อันนี้ผมก็จัดเรียงไว้เห็นไหม เป็น comp cut 1 cut 1คืออันนี้ comp cut 2อันนี้อันบน แล้วก็ cut 3อันนี้โอเค แล้วก็ไปดูที่ cut แรกก่อน cut แรกนี้มันคืออะไรยังไงบ้าง อันเนี้ย cut บนก็คือจะเป็นแบบว่าสำหรับ shadow อันมืด เดี๋ยวกดตัว T เห็นไหมผมมีการแบบว่า Effect T Opacity เห็นไหมอันนี้เริ่มจาก 0% เดี๋ยวจะไปที่ 100 เห็นไหมก็จะเป็นไออันมืดอันนี้ โอเค ต่อมา ส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นแบบ comp ของไอตอนสว่างเนาะไอ cut 1 L comp สว่าง cut 1 S เป็น comp ตอนมืด เราไปดูที่ comp สว่างกันก่อน comp สว่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมใช้นะ มาคลิกดูทีละอัน ก็คลิก adjustment layer ก็สูตรเดิม new คลิกขวาพื้นที่ว่าง new กด adjustment layer ขึ้นมา แล้วก็วิธีลากใส่ก็เลือกหาเอฟเฟกที่เราอยากใช้ตรงนี้พิมพ์ไปเลย อย่างเช่น blur ปั๊บ แล้วเราก็ลากใส่ตรง adjustment layer ด้านบนปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ตรงแบบ effect control เราก็ปรับแค่นั้นเลย พอปรับเบลอเห็นไหมมันก็จะเริ่มเบลอไปเยอะอะไรเงี้ยตรงขอบขอบส่วนไอเนี้ยคือเรา mark ขอบเอาไว้เพื่อให้มันแบบเบลอแค่ขอบขอบก็ใช้ปากกาตรงนี้มาวาดอะไรเงี้ยครับ วาดตรงขอบไว้นะ แล้วก็กดตัว M ขึ้นมา แล้วก็ กดตัว M ใช่ไหมแล้วก็กดคลิกตรงนี้ลงมาปรับ feather ของมันเพื่อให้ขอบมันฟุ้งเราก็จะได้แบบว่า ขอบเบลอที่มันฟุ้งๆ step แรก step แรกประมาณนี้คืออธิบายไวๆมันก็จะ เห็นภาพประมาณนี้นะครับผม full ปรับเป็น full อันนี้ก็ใช้เป็น เอฟเฟกต์ Camera Lens Blur นะครับ สำหรับเรามาดูกันต่อไปแล้วก็อันนี้ก็ใช้เป็น สกรีนนะครับเป็น New Solid ขึ้นมา ปั้ง แล้วก็เลือกสีมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลือกสีแล้วก็เลือกสีขาวกดโอเคใช่ไหมปั๊บมันก็จะเป็นสีขาวทั้งจอแล้วก็ใช้อันเนี้ย สี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ย mark แค่เฉพาะตรงเนี้ย เหมือนเดิมแล้วก็กด F กด F ก็คือจะมาเด้งมาที่ feather ไวๆปรับ feather ปั๊บมันก็จะได้ฟุ้งด้านบนเป็นแสงแบบหลอดไฟด้านบนแล้วกดตัว T กดตัว T ปั๊บ ลด opacity มันหน่อยปั๊บมันก็จะได้แบบแสงนีออนด้านบนแบบสวยๆโอ้ยนิ้วผมเข้ากล้องเยอะหน่อยนะอันนี้ไปไวนะเราเป็นคอนเทนต์ม้ามืดนะ <laughs> เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับจัดแสงก็คือหลักๆจัดแสง แล้วก็มีใช้แบบ soft light เป็นฟิลเตอร์อันนี้คือเป็นสูตรเลยลาก Gaussian Blur เข้ามาปรับแค่สัก34แล้วก็ เลือกเป็น soft light กดตัว T แค่ 14% เพื่อให้แบบมันไม่ฟุ้งเกินไปเห็นไหมอันนี้คือตอนมี soft light กับตอนไม่มีนะ มีมันก็จะดูแบบภาพเข้มขึ้นดูแบบมีอองฟุ้งๆสวยๆแบบอนิเมะหน่อย แล้วก็ ตัว T ก็เหมือนเดิมแล้วก็ mark ให้มันแบบว่า รอบๆตรงนี้ฉากหลังมันเบลอแล้วก็ตรงด้านในมันยังเห็นชัดอะไรเงี้ยก็ใช้เป็น fast box blur fast box blur เนี่ยถ้าปรับเยอะมันจะเบลอเยอะอันนี้เราก็ใช้แค่สัก5พอ ก็จะได้แล้วแค่นี้ แล้วก็ส่วนกล้องเหมือนเดิมก็เห็นไหมเราต้อง ติ๊ก layer ตัวละครอันนี้คือ layer ตัวละครติ๊กให้เป็น 3D layer เพื่อที่เราจะ ได้ขยับกล้องได้เนาะฉากหลังด้วย กล้องก็ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัว P เห็นไหมผมก็ทำให้แบบกล้องมันซูมเข้าไปนิดนึงเนาะ วืบอะไรประมาณนั้นเราไปดูที่การ comp ของตัวละครหน่อย comp ของตัวละครเนี่ยก็เดี๋ยว มาต่อนะครับนี่นะครับพี่โอเว่นก็กลับมาจากปาร์ตี้แล้วอยู่ทางขวามือผมนั่นเองนะก็ครั้งก่อนก็พี่เขาช่วยไกด์ไว้ด้วยนะครับตอนทำให้โกโจมันมืดนะ เรามาเข้าเรื่องที่ตรงแสงตัวละครนะครับแสงตัวละครนี่ก็ ผมก็จะใช้เป็นจำไว้เลย fast inset อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นFast box blur invert set matte ปรับตั้งค่าตามนี้นะแล้วก็ปรับเป็นสกรีนเราก็จะได้แบบว่าเป็นขอบแสงตัวละครที่แบบฟุ้งๆเป็นฟุ้งรอบตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นขอบเข้มรอบตัวละครก็ใช้ step ประมาณนี้ เลือก อันนี้ก็ต้องเลือกที่เป็นCH เป็นแบบว่าของตัวละครด้านล่างเนาะ นี่นะครับเราก็มาตอนช็อตมืดนะฮะช็อตมืดก็จะมี ทำตาเรืองแสงนะครับตาเรืองแสงก็จะใช้เป็น mask อันนี้นะครับแล้วเลือกให้ปากกาเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ มันก็จะได้แสงฟุ้งแล้วตรงตานะเราจะไปไวกันหน่อย ใช้สูตรเดิม Camera Lens Blur ทำขอบฟุ้งอะไรเราจะมาดูตรงฉากหลังอันนี้ฉากหลังนี้ก็คือแบบสร้าง solid มืดแล้วก็ปรับเป็น multiply ไว้ 84% มันก็จะได้แบบมืดๆละ แค่นี้แหละครับนี่แล้วก็มีแบบสีขาวสีขาว adjustment layer ทำแบบว่า ให้ตรงกลางมันยังแบบ มันยังโอเคเห็นไหมแล้วก็ตรงขอบมันดำ ตัวละครก็ใช้อันเดิม แล้วก็ filter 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 แล้วก็จะใส่อันนี้ เลือกสีอันนี้ สร้าง new solid เป็นสีอันนี้ปรับเป็นโหมด color ใช้ opacity 37 มันก็จะได้แล้วเป็นแบบว่าคุมบรรยากาศเห็นไหมจากแดงๆเริ่มเป็นแบบเขียวๆ หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือตรงปรับตรงพวกแบบว่าสีชุดตัวละครผมก็จะใส่อันเนี้ย ทับลงไปอีกทีนึงเพราะว่า เหมือนตอนที่มันสว่างสีเสื้อตัวละครมันยังมีความม่วงอันเนี้ยพอแบบมืดๆมันเริ่มเขียวก็เลยใช้เป็นประมาณนี้นะส่วนไอ้ตรงแสงตาเนี่ยก็สร้าง solid layer สีฟ้าใช้ปากกามา mark ให้เป็นเลเซอร์ไว้ แล้วก็ปรับเป็น add อะไรพวกนี้มันก็จะได้ตาเรืองแสงแล้ว ส่วนอันเนี้ย เราก็ก๊อปแบบใน cut แรกนะ ใน cut แรก cut แรก cut แรกตอนมืดเนี่ยเราก็ เนี่ย shift กด shift แล้วก็กดก๊อปพวกนี้เอฟเฟกต์ทั้งหมดเฮ้ยเดี๋ยวผม shift ให้ดูก่อนปั๊บประมาณนี้แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ไป cut ถัดไป แล้วก็ มาในอันนี้ cut 2แล้วกดวางอะไรแบบนี้เอฟเฟกต์มันก็จะมาด้วยละ ส่วน comp แสงตัวละครก็ทำเหมือนเดิมเลยก็ก๊อปวาง cut นี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็มาต่อที่ cut นี้เลยนะครับ cut สุดท้ายก็เหมือนที่บอกไปว่าเราต้องแยกตัวละครหลัก2ตัวนี้ไว้แล้วก็ที่เหลือก็ die cut เหมือนตามรูปเมื่อกี้เหมือนไอ้ขั้นตอนแรกๆคือพวกนี้ die cut ออกมาจากฉากหลังเนาะฉากหลังก็เป็นช็อตที่ cap จากเมะมาเพื่อการฝึกเหมือนเดิม ก็เป็นตั้งโจทย์ฝึกไวๆจบไวๆอันนี้ก็แบบ เห็นไหมเพราะว่าเราจะใช้แบบกางอาณาเขตเป็นแบบ mask solid กลมๆดำๆไว้แล้วก็ให้มันแบบกดตัว S สเกลมันให้ค่อยๆขยาย พอขยายดำได้ประมาณนี้แล้วก็จะเอาเอฟเฟกต์กางอาณาเขตที่โหลดมาจากเน็ตมาใส่ทับวงกลมอีกทีนึง แล้วมันก็จะ ปึ๊บคุมเต็มประมาณนี้ แล้วก็พอมาตรงแบบกางอาณาเขตตรงนี้แล้วเห็นไหมมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์อันเนี้ย แล้วก็ก๊อปมาวางใช่ไหมวางด้านบนปรับเป็น overlay เหมือนที่ผมบอกไปข้างต้น อันนี้คือตอนไม่ใส่เห็นไหมตอนไม่ใส่คือแบบ แสงอะไรมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือแบบเป็นสูตรลัดนะ วิธีการแบบเหมือน fill แสงให้เข้ากับบรรยากาศ โดยง่ายและไวที่สุดก็ เอาไอ้แสงบรรยากาศที่เป็นฉากหลังมาวางทับตัวละครด้านบน แล้วก็ปรับเบลอใส่ overlay เห็นไหมมันก็จะได้แล้วเห็นไหม
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ เอาไว้ลงในสมาชิกนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง ฝึก comp ที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีพี่โอเว่นนะฮะ ตอนนี้นั่งอยู่ทางขวาก็ช่วยไกด์สอนเกี่ยวกับ comp ไปด้วยนะครับ แล้วก็มี น้องฮาวแมวออฟฟิศนี่อยู่ดูเป็นเพื่อนนะครับผม เป็นภาพบรรยากาศนะสำหรับคนสมัครสมาชิกเอ้ย เดี๋ยวลุยงานต่อ และนี่นะครับ เราก็ comp ได้คัดดึงแล้ว แล้วมาเปิดจอใหญ่เลย มีพี่โอเว่นช่วยสอนในวันนี้ โอ้โห แล้วมีน้องฮาวอยู่ดูด้วย เปิดขึ้นจอใหญ่เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ และนี่นะครับ เอ้ย มาดูกับจอแม็กอีกทีนึง โอ้โห เท่ โคตรเท่เอาไปลงสมาชิก ว่าไป โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่เลยอีกหนึ่งคัดก็เสร็จแล้ว มีพี่โอเว่นกับน้องฮาวอยู่เป็นเพื่อน เอาเลยครับ
1 2ไป
โอ้ อีกสักรอบครับพี่อีกสักรอบเพลเลย โอ้โหนี่นะครับน้องๆ เสร็จแล้ว และนี่ก็คือน้องห่าว สมาชิกแมวออฟฟิศที่อยู่เป็นเพื่อนเราระหว่างคอมในวันนี้ นี่ โอ้เป็นแมว ยอน ชัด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  เราลองขอบคุณพี่โอเว่นด้วยนะครับวันนี้เห็นเท้าเขานิดหน่อย <laughs> นี่ ชิบชิบชิบนี่ โอ้ตัวโตขึ้นมากโอ้
領域展開。無料空所。